บางคนบางกรณีก็ยังรอคอยการช่วยเหลือทางเครื่องอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยอยู่ ณเวลานี้สายนาทีที่สดใสกำลังล่องไหลและมีความผูกพันในวิถีชีวิตจิตใจของคนสองภาคพัง โดยดีตลอดมา การจัดกิจกรรมโดยมีความมุ่งหวังเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีจิตมิตรภาพเพื่อเพิ่มทวีความใกล้ชิดและความฮัดแน่นสายพัวพัน วงการแพทย์สองแขวงคำม่วนจังหวัดนครพนม พร้อมกันจัดตั้งปฏิบัติกิจกรรม ลอยข้ามสายนาทีของหลายจังหวัด จะไปสู่ดินแดนสีโคตรบอง พร้อมเดียวกันนั้นบรรดาพนักงานแพทย์หมอและพยาบาลตลอดทอดสื่อมวลชน ให้มีความสำคัญติดตามกระแสข่าวอย่างกว้างขวางณโอกาสอันสง่าราศีนี้
ที่ได้ให้เกียรติขึ้นมาให้กำลังใจโตโน่ในวันนี้นะครับ ได้ยินแบบนี้แล้ว กัปตันโตโน่ของเราก็รู้สึกมีพลังใจ อย่างยิ่งเลยนะครับที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งโขงให้ได้นะครับและก็ข้ามมาฝั่งไทยให้ได้นะครับแต่ว่า เราก็ต้องมาฟังความรู้สึกจากกัปตันหรือว่าพระเอกของเราในวันนี้นะครับ
ครับ <laughs> สวัสดีนะครับ ชาวนครพนม คนไทยทุกคน ชาวลาวที่ดูอยู่นะครับ วันนี้ผมชื่นใจมาก มีความสุขมาก เห็นทุกๆหน่วยงานหลายๆฝ่ายมาช่วยกัน มารวมกัน แสดงให้เห็นถึงความรัก ความสามัคคี ที่ผมเชื่อว่า ทั่วโลกอยากให้เกิด อยากให้มี แต่วันนี้ความรักความสามัคคี ความมีน้ำใจที่คนไทยคนลาวมีให้กัน เกิดขึ้นที่นครพนม สวยงามมากครับ ผมจะจดจำวันนี้ไว้นะครับ ไปตลอดชีวิตเป็นวันที่ผมภูมิใจ แล้วก็ มีความสุขที่สุด เป็นการรำที่สวยที่สุดในชีวิตตั้งแต่ผมเคยเห็นมา ไม่ใช่แค่สวยในเรื่องของท่ารำหรือเสื้อผ้า แต่สวยเพราะน้ำใจ เพราะหัวใจทุกคนที่มาช่วยกันนะ ขอบคุณที่ทำให้รู้จักคำว่าเสียสละ รู้จักคำว่าส่วนรวม รู้จักคำว่าสมัครสมานสามัคคี ขอบคุณมากๆนะครับ นครพนม ผมอาจจะพูดไม่เยอะ จะเก็บแรงเอาไว้ว่ายน้ำ แล้วผมจะว่ายกลับมาหานะครับ ขอว่ายไปหาพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวก่อนครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องโตโน่เป็นอย่างสูงนะครับทำกิจกรรมดีๆเพื่อสองฝั่งโขงนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครพนมและสปป.ลาวของเราแขวงคำม่วนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับโตโน่อีกครั้งหนึ่งด้วยครับ ลำดับต่อไปนะครับ
ตัวยืนสบายบ่วะ
ได้สบาย ได้บ่ล่ะ
ได้สบายเลย
สบาย Đi chụp ảnh đi. Chụp ảnh đi xuống đấy.
คนมาหลายก็เรียกโรด ไปถ่ายเอาลูกเอาหลาน เอาแต่หน้าไป ตัวเราอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เป็นแถว
แม่มันถ่ายให้แม่
แล้วให้
สำรวจร่องน้ำมาเก็บขยะมาอะไรมาทำกัน
ของจริงอยู่ที่นี่เพราะว่าเกิดที่นี่โตมาจากแม่น้ำโขง
อย่าเพิ่งลงมานะครับพี่น้องครับ ให้ฟังผมว่าจะลงได้ตอนไหนนะครับ ให้ฟังผมเพราะว่าผมดังกว่าเพื่อนเป็นกองเชียร์ที่ดังที่สุดในโลกเพราะว่าผมมีโทรโข่ง ตัวเดียวไม่ครบครบสองตัว โอ้โหบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับสวยงามจริงๆครับสุดยอดมาก ขออภัยนะฮะน้ำหนักที่โป๊อย่าไปอยู่ข้างเดียวกันนะฮะเดี๋ยวโป๊ล่มนะครับท่านที่อยู่ในโป๊นะครับให้กระจายน้ำหนักด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวโป๊จะล่มนะเจ้าหน้าที่เขาฝากมานะไม่ล่มก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันล่มแล้วจะเป็นภาพที่ไม่ เพราะว่าจะเปียก เอาขอเสียงเชียร์กำลังใจโตโน่หน่อยโตโน่ โตโน่ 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 โตโน่
สำหรับนกเป็ดน้อยที่จะว่ายตาม คุณโตโน่ไปนะฮะมีทั้งตัวผู้และก็ตัวแม่ แล้วก็มีตัวแก่และก็ตัวอ่อนตัวอ่อนยืนอยู่ข้างหน้านะ ข้างบนมีแต่หนุ่มใหญ่ฮะไม่มีใครแก่นะ
ไปเดินไปบัดกลาง
เอาเลยเอาเลย เอานกเป็ดน้ำลงมาได้เลย ฟังผมลงมาได้นะนกเป็ดน้ำที่จะว่ายตามคุณโตโน่ไปนะ นี่ก็เป็นนกเป็ดน้ำนะหลายรุ่น นี่ถ้าไม่สบายกองมาก็จะลงไปเหมือนกันนะฮะ ไม่เก็บขยะเลย